เดี๋ยวเซตอุปกรณ์กันก่อนนะ วันนี้เราจะมีไฟด้วยนะครับ เพราะว่าถ่ายกลางคืนนะครับ เราจะเปิดไฟที่หน้าแบบนะครับ ก็จะต้องมีแฟลชเนาะ เป็นแฟลชพกพานะครับ แฟลชที่ใช้เป็น godox V วัน นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ใช้เป็นแฟลชของตัวเองนะครับ ต้องใช้ยืมแฟลชของน้องมา เพราะว่าแฟลชของผมเพิ่งหักไปนะครับ อันนี้ขาจะสูงหน่อยนะ เพราะว่าอยากจะให้มันคุมทั้งตัวนะครับ นี่แฟลชที่ใช้จะเป็น godox นะครับ ของ Canon นะครับ เป็น วี วัน รุ่น วี วัน นะครับ แต่กล้องเป็น Sony นะ เดี๋ยวเซตแฟลชก่อน เป็นตัวกระจายแสงนะครับ ครอบไว้ เพิ่งสั่งมายังไม่เคยลองเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นงานแรกที่จะลอง trigger ก็จะเป็น เอ็กซ์ โฟร์ สอง เอส นะครับ เป็นของ Sony หลักๆก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค พร้อมนะคะ สาม สอง หนึ่ง โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วนะ แฟลชแรงไป อ่ะ ขออีกทีหนึ่งโอเคครับ สาม สาม สอง ได้ละสอง โอเค อีกที สาม สอง ทีนะ สาม สอง สาม สอง หนึ่ง โอเค สาม สอง สาม สอง โอเค โอเคครับ พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง โอเค เออ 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 สาม สอง หนึ่ง โอเค นะ สาม สอง หนึ่ง ยิ้มตาหยีไปเลย สาม สอง เออ สอง หนึ่ง โอเค สามสอง ทำไมเราไม่ยิ้มอ่ะ ทำไมเราไม่ยิ้มเลยอ่ะ มามานี่หน่อย สามสองหนึ่ง ทีนะ สามสอง ทีนะสามสอง กุมมือสองข้าง โอเคสามสอง มองขึ้นไปนะ หลับตาไปเลย หันหน้ากลับมานี่ สามสองหนึ่ง หลับตาไปเลยหลับตาไปเลย ลองก่อนนะ โอเค เออสามสองหนึ่ง ขอใหม่นะ สามสองหนึ่ง เออ สามสองหนึ่ง อันนี้ขอ โน้มโน้มมาหมดเลยเอพร้อมนะ เอานะสามสองหนึ่ง ซูมเข้านะสามสอง อีกที จึ๊ก สามสองหนึ่งเออสามสองหนึ่ง โอเค แนวตั้งนะแนวตั้งนะ สามสองหนึ่งเออ สามสองหนึ่ง ขอทีนะ เออสามสองหนึ่ง กอดกอดสามสอง
ทุกคนแบบน่ารักอ่ะ
แนวนอนนะ พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง กดไปดิ เออมากดไป แนวตั้งหน่อยสามสองหนึ่ง โอเค แป๊บนึงนะ สามสองหนึ่ง สามสอง สามสอง ดีนะสามสอง เป็นจิ้มจิ้มนะ เออ